ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้านะครับประจำเช้าวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจเรียนรู้ข่าวสารเพื่อการเทรด Forex นะครับผมสามารถติดต่อเรียนได้เลยนะครับเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ตลอดชีพไม่จำกัดอายุนะครับการใช้งานนะไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะสอบถามได้ตลอดครับ Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดอย่าลืมโบนัสการฝากเงิน 10% ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญที่เพจ Things Market Thailand ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับตัวของออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับมีการปรับตัวอยู่ที่หน้าของตารางนะครับหลักๆแล้วเกิดจากอะไรหรือเปล่านะครับคุณมีข่าวดีไหมนะครับและผมได้ทำการตรวจสอบกับ FX Street เรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่ายังไม่ได้มีข่าวดีอะไรแจ้งเข้ามามากมายนะครับแต่ก็ว่ามันไม่ได้มีข่าวร้ายจากในส่วนของตัวโดนัลด์ทรัมป์ครับถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของตัวออสเตรเลียเนี่ยที่จะประกาศมาในช่วงประมาณ 6 โมงเช้าเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนะครับคือต่ำกว่า คาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนหน้าทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็น Commonwealth Bank นะครับ Composite PMI แล้วก็เป็น PMI ภาคบริการตัวนี้คือถือว่าไม่ดีแต่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก็ยังยืนอยู่ที่หน้าของตารางได้ถ้าเป็นในมุมมองของทางเทคนิคเนี่ยก็คงจะมองว่าเป็นการปรับฐานหลังจากที่มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาเนี่ย2วันติดเลยนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาครับเรามาดูในส่วนของตัวข่าวเพิ่มเติมกันสักนิดหนึ่งครับนักลงทุนครับตัวนี้เป็นคำพูดตั้งแต่ในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับว่าทางรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการออกมาคาดการณ์นะครับว่าจำนวนยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลยนะครับในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนครับผมตัวนี้เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับธนาคารกลางแคนาดานะครับออกมาประกาศนะครับว่าเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปซื้อในส่วนของตัวตราสารหนี้เพิ่มเติมนะครับทางภาครัฐต่างๆนะครับถือว่าตัวนี้ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าสำนักข่าว First Quark ยังไม่ได้มีการระบุถึงรายละเอียดแต่อย่างใดนะครับองค์การอนามัยโลกนะครับออกมา confirm นะครับว่าเขายังไม่ได้รับหลักฐานเลยนะจากในส่วนของทางวอชิงตันหรือว่ารัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับเกี่ยวกับการคาดเดาว่า ตัวของโควิด -19 เนี่ยหลุดออกมาจากนะครับห้องแลบที่อู่ฮั่นครับผมตามที่ทางวอชิงตันได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับต้องติดตามไปอย่างใกล้ชิดนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องจริงไหมเพราะว่าทางรัฐบาลอเมริกาบอกว่ามีหลักฐานนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นยังไม่มีใครทราบจริงๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในช่วงเช้ากันสักนิดนึงครับตลาดภาพรวมก็ยังตกอยู่ทางฝั่งของ risk on ซะมากกว่านะครับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ขึ้นสู่หน้าตารางก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเท่าที่ได้ตรวจสอบนะครับตรวจเช็คกันมาเนี่ยยังไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นของตัวเองนะครับสำหรับตัวของ นิวซีแลนด์กับตัวของออสเตรเลียครับผมครับ เดี๋ยวนะครับ มีข่าวแจ้งเข้ามาจาก Forex Life เมื่อสักครู่นี้นะครับเขาบอกว่าขุนคลังของออสเตรเลียนะครับคุณไฟเดนเบิร์กจะออกมาพูดในวันนี้นะครับนักลงทุนครับเกี่ยวกับ การจำกัดนะครับผมพื้นที่นะฮะรู้สึกว่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของการปิดเมืองเนี่ยแหละครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ชื่อ ยังไม่มีอะไรนะฮะก็คือออกมากล่าวแสดงเกี่ยวกับในเรื่องของความคืบหน้าเฉยๆแต่ที่น่าติดตามเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นในส่วนของตัวกระทรวงการคลังด้วยนะครับของออสเตรเลียนะครับระยะเวลานะครับคาดว่าเดี๋ยวผมตรวจสอบให้ล่าสุดเลยนะครับผม 2.30 GMT โอเคครับประมาณ 9:30 นนะครับนักลงทุนครับ 9:30 นตามเวลาประเทศไทยครับยังไงใครที่เทรดสกุลออสเตรเลียอยู่ยังไงก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับผมว่าตัวนี้จะส่งผลหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นข่าวที่เพิ่งแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองครับเมื่อเช้านี้ผมเลยไม่เห็นนะฮะประมาณ 9:30 นติดตามนะครับติดตามนะโอเคครับผมเดี๋ยวดูสถานะตลาดหน่อยฟิวเจอร์ช่วงเช้าบวกทั้งหมดเลยนะครับสถานะตลาดยังคงอยู่ในฝั่งของ Risk On นะครับนักลงทุนครับเราไปดูในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาบ้างดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นข้อมูลข่าวอ้างอิงจากฐานเศรษฐกิจนะครับผมเขาบอกว่า ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปิดเพิ่มขึ้น 26.07 จุดนะครับในแดนบวก S&P 500 ปิดเพิ่มขึ้นนะครับ 12.03 จุดในขณะเดียวกันนะครับ NASDAQ ปิดเพิ่มขึ้นเนี่ย 105.77 จุดเลยนะครับโดยในช่วงแรกนะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กได้รับแรงกดดันจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดทางด้านการค้าครั้งใหม่นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนหลังจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับขู่ว่าจะจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีนรอบใหม่เพื่อตอบโต้นะครับการที่จีนเนี่ยเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ทั่วโลกครับผมอย่างไรก็ตามนะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กดีดตัวขึ้นในแดนบวกโดยได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มพลังงานครับที่ส่งเข้ามาหนุนในช่วงท้ายของการซื้อขายโดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับพุ่งขานรับรายงานผลประกอบการของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งนะครับซึ่งรวมถึง Microsoft Alphabet นะครับส่วนหุ้นกลุ่มพลังงานพุ่งขึ้นหลังจากราคาน้ำมันดิบ WTI ดีดตัวขึ้นเหนือระดับ 20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วงคืนที่ผ่านมาครับหุ้น Microsoft พุ่งขึ้น 2.45% หุ้น Facebook เพิ่มขึ้น 1.48% หุ้น Alphabet นะครับบวก 0.42% และ Amazon.com เพิ่มขึ้น 1.3% ด้วยกันครับผมเอาละครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีครับ